ชาว NotebookSPEC ครับผมวันนี้เราได้เกียรติจากพี่เอ๋จักริดนะครับจาก AMD ประเทศไทยนะครับมาให้สัมภาษณ์ในการงานเปิดตัวของ amd a series ตัวนี้นะครับผมสวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเอ่อ
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยที่อยากจะถามก็คือจุดเด่นของ amd a series นี่คืออะไรบ้างครับผม
การนำ Graphic Performance นะครับมา utilize กับซอฟต์แวร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยไอตัว A series ซี พี ยู หลักๆก็หนึ่งคือประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นใช้พลังงานน้อยลง แบตเตอรี่นานขึ้นนะครับอันที่สองคือเหมือนกับคุณมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับจากที่สมัยก่อนคุณเห็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต้องตัวใหญ่ๆนะครับตั้งอยู่ในห้องโอ้โหใช้พลังงานเยอะแยะณปัจจุบันไม่จำเป็นนะครับเรามองว่าตัว A series ซี พี ยู เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์คุณสามารถมาทำงานในระดับที่เรียกว่าเป็น high-end ระดับงานระดับตัดต่อ งานระดับ edit ภาพ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนจะ edit ภาพหรือพวกตัดต่อเนี่ยเขามอง performance สูงมาก เขามองการลงทุนว่าคุณต้องซื้อเครื่องระดับราคา สี่ห้าหมื่น คุณอาจจะต้องใช้ Mac แต่ด้วย A series ซี พี ยู เนี่ยไม่จำเป็นละนะคุณสามารถที่จะซื้อลงทุนแค่ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นห้าพัน นะครับซื้อโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนที่เป็น เอ หก เอ แปด เป็น A series apu คุณสามารถทำงานตัดต่อนะครับระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ ส่วนที่ สาม คือณปัจจุบันอย่างที่ทราบอยู่นะครับว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Visual Experience นะครับเยอะกว่าเยอะกว่าการใช้งานบน Text นะครับนั่นหมายถึงว่าการที่คุณจะทำ Best Visual Experience เนี่ยคุณจำเป็นที่จะดึงต้องดึงประสิทธิภาพของตัวกราฟิกส์นะครับมาประสานกับพลังพลังของซอฟต์แวร์นะเพื่อให้เกิด performance ของเครื่องที่ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะครับนั่นคือนั่นคือจุดหลักๆของตัว A series apu
อีกคำถามหนึ่งครับคือประโยชน์ของ User นี่คือจะได้เป็นเป็นจากอะไรบ้างครับจากตัว apu ที่จะทำให้แบบว่า User เนี่ยประสบการณ์ดีขึ้นหรืออย่างไรบ้างครับผม
เอ่อคือโดยโดยปรัชญาของ AMD ที่ผ่านมาเนี่ยเราพัฒนาตัวสินค้าเนี่ยตามความต้องการของผู้ใช้ อันที่สองเนี่ยเราบอกเสมอว่าเราคือ Price Performance Products นะครับนั่นหมายถึงว่าด้วย A series apu เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือณณปัจจุบันคุณคุณไม่ต้องคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบว่าขวนขวายหาอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนนะไม่จำเป็นจะต้องไปโอ้โหซื้อ ซี พี ยู แล้วต้องไปบวกกราฟิกการ์ดจอแยกการ์ดจอไม่แยก คือณปัจจุบันเนี่ยด้วยตัวโน้ตบุ๊กด้วย A series ซี พี ยู Technologies นะครับคุณสามารถที่จะถ้าคุณเลือกแบบ Discrete คุณสามารถที่จะทำฟังก์ชันของ Dual Graphics ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวกราฟิกเทคโนโลยีที่เรา build in ลงลงไปในตัว ซี พี ยู นะครับมันก็คือซีรีส์หกพันนะเพราะฉะนั้น performance มันก็เปรียบเสมือนคุณไปซื้อ Discrete Card มาใส่ในตัว Desktop นะเพื่อเพื่อรันงานเหมือนกับเป็น Cross File นะครับณปัจจุบันเนี่ยคุณคุณสามารถที่จะใช้ A series apu ทั้งบนโน้ตบุ๊กและ Desktop ทำงานได้ขณะเดียวกันเนี่ยประหยัดพลังงานนะครับราคาถูกลง คุณลงทุนต่ำได้ performance มากขึ้น
สุดท้ายครับผมอยากอยากให้พี่เอ๋ฝากอะไรถึงชาว NotebookSPEC เกี่ยวกับตัวของ AMD apu ตัวนี้นะครับ A A series ครับผม
ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับก็ AMD เองเราเนี่ยพยายามพัฒนานวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะตอบสนองการต้องความความต้องการของผู้ใช้งาน นะครับอยากให้เราเนี่ยลองศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับศึกษาถึงเทคโนโลยีดีๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีของใครมีจุดดียังไง นะครับอย่างที่ทุกคนทราบอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยโลกของ ไอ ที เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว life cycle มันค่อนข้างสั้นนะครับการที่จะลงทุนซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากให้เราพิจารณาดีๆนะบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องจ่ายแพงนะครับกับการใช้งานในระดับที่เรียกว่าคุณสามารถที่จะหาซื้อได้ โดยนวัตกรรมของของผู้ผลิตค่ายหนึ่งค่ายใด นะครับโดยไม่จำเป็นต้อง invest ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงด้วยด้วย apu เทคโนโลยีด้วยนวัตกรรมของการ built in graphic chipset ลงไปใน ซี พี ยู เนี่ยซึ่ง AMD พูดมาประมาณสักสองปีแล้วครับอยากจะฝากตรงนี้เนี่ยให้ให้ชาว NotebookSPEC ทุกท่านเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อโน้ตบุ๊กนะครับลองพิจารณา AMD เป็นทางเลือก นะครับแล้วเรามั่นใจว่าเราเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับทางเลือกที่คุ้มกว่านะครับสำหรับสำหรับผู้ผู้ที่จะต้องการที่จะซื้อโน้ตบุ๊กไปใช้งาน
คุณพี่เอ๋มากครับผมครับผมสเปคนะครับรอติดตามชมกับรีวิวของ AMD A Series ไม่ว่าจะเป็น เอ สี่ เอ หก เอ แปด ได้ที่ NotebookSPEC นะครับผมครบทุกรุ่นแน่นอนครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ